มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ หนาวข้างนอกหนาวมากเลย ก็เลย ไม่ออกไปข้างนอกนะคะ ใครว่างก็แวะมาคุยได้นะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ มันไกลไป เดี๋ยว ขอขึ้นกล้องขึ้นหน่อย ยกกล้องขึ้นระดับ ตาจำหัดร้องเพลง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หนาวค่ะ หนาว หนาวมาก ตอนนี้อยู่ในห้องก็ไม่หนาวนะคะ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ พักนั่งกินกาแฟที่นี่ค่ะ เพราะว่าข้างบนก็มีแต่ไม่ขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามีมีหลายคนเนาะ ไม่ทำงานเลยจ้ะ ทำค่ะ ตอนนี้พักครึ่งชั่วโมง พักกินข้าว พักกินข้าวแล้วก็ดื่มกาแฟครึ่งชั่วโมงค่ะ มีบ้านไหมคะ ถ้ามีบ้านก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้นะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวหา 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 หนาวตอนวันวันนี้เอ่อ วันนี้คิดว่าประมาณสามองศาค่ะ ความเย็นเนาะ เมื่อวานนี้ติดลบห้าหกองศา ไม่มีบ้านจ้า ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้ มาเป็นกำลังใจให้เนาะ มาพูดคุย ขอบคุณนะคะ สบายดีนะคะ ทางบ้านเราก็ อ๋อค่ะ เอ่อ เข้าเขาอยู่ค่ะ จ้า อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหน บ้านเราก็บ่ายแล้วเนาะ ตอนนี้สิบโมง สิบเอ็ด เที่ยง บ่าย สอง บ่ายสาม บ่ายสามโมง บ่ายสามโมง บ่ายสี่โมงใช่ไหมคะ สิบโมงเช้าก็บ่ายสี่โมงบ้านเรา ที่นี่เพิ่งจะสิบโมงนะคะ สิบโมงเช้า สิบโมงสิบสี่นาที สบายดีค่ะ สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาพูดคุยด้วยเหงา ขึ้นค่ะ สิบกว่านาทีค่ะ ขึ้นแค่สิบกว่านาทีก็ ก็จะได้ทำงานต่อ อืม จริงเหรอ ที่ไหน ที่ไหนคะ หกโมงสิบห้า ไม่ใช่นะ เอ่อ ที่นี่มันเพิ่งจะสิบโมงกว่าเอง ห่างกันหกชั่วโมง ทำงานสู้ๆจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่สู้ก็ต้องสู้ค่ะ เพราะว่า ทำงานเลี้ยงตัวเองเนาะ ไม่บอกจ้ะ <laughs> บอกเถอะ บอกเถอะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนถึงถึงได้หกโมงสิบห้า บอกก็รู้สิจ้ะ <laughs> เพราะว่าบ้านเราบ้านเราตอนนี้มันสี่โมงกว่า ที่เมืองไทยเนาะ แต่ที่เนี่ยที่ประเทศเดนมาร์กมันเพิ่งจะ เอ่อสิบโมงเช้าไงสิบโมงเช้าสิบหกนาที ก็ยังแปลกก็ยัง <laughs> ให้เดาจ้ะ เดาเหรอ ญี่ปุ่นหรือเปล่า เพราะว่ามันจะห่างจากบ้านเรา เวลามันจะห่างกันจากบ้านเราก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง ใช่ไหมคะ <laughs> ทั้งหัวทั้งร้อง <laughs> ที่ไหนอ่ะ หกโมงหกโมงกว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่ถ้าเป็นอังกฤษก็ไม่ใช่ อังกฤษตอนนี้ยังกลางคืนอยู่ <laughs> ใช่จ้ะ ใช่ที่ไหนคะ <laughs> น้องแทนสวัสดีค่ะ เก่งมาก <laughs> ใช่ไหม เพราะว่าก็มีเพื่อนอยู่อะ มีเพื่อนอยู่แถว เอ่อ เพื่อน YouTube อะ คุณแทน คุณแทน สบายดีไหมคุณแทน ขอบคุณนะครับ ญี่ปุ่นจ้า เห็นไหม เพราะว่า เอ่อ ช่างตั้มแล้วก็เพื่อนอีกหลายคนเขาก็อยู่ญี่ปุ่นกัน ตอนนี้ยังทำงานอยู่ไหมครับ ตอนนี้เบรกจ้า ตอนนี้เบรกครึ่งชั่วโมง พี่เบรกครึ่งชั่วโมง เบรกครึ่งชั่วโมงก็เลยขึ้นขึ้นมาพูดคุยหน่อยค่ะ เก็บเล็กผสมน้อย <laughs> ใช่ค่ะ ช่างต้อมเหลือจ้าใช่ใช่ แต่ไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ไปเที่ยวบ้านแกนานแล้วนี่ แล้วก็ใครอ่ะเออแล้วก็มีพวกน้องอิมก็อยู่เมืองไทยนะ แต่ว่าบางทีเขาก็มีคลิปที่ญี่ปุ่น โอเคครับ รอครบเบรกก็จะทำงานต่อ ครับผมใช่ค่ะ ใช่ใช่พี่ขึ้นไม่นานค่ะน้องแทน พี่ขึ้นแค่เอาแค่สิบห้านาทีพอนะคะ ตอนนี้ได้แปดนาที ขออีกเจ็ดนาทีค่ะ ขึ้นไม่นานค่ะ ขึ้นไม่นาน หนาวมากินกาแฟใส่นมเยอะ <laughs> กาแฟแล้วก็นม หนาวมาก ลำบากเนาะค่ะทุกคนอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ผมมาช้าอีก อีกแล้วครับ <laughs> ไม่ช้าค่ะ ไม่ช้า ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย เสียงเพื่อนร่วมงาน เขาอยู่ข้างนอกเราอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ปัญหาเพียบเลยแล้วเบรกก็จะหมดแล้ว แบตเหรอ แบตเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะน้องแทน ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปชาร์จแบตได้ ชาร์จแบตโทรศัพท์ โทรโทรศัพท์จะได้ไม่เสียนะคะ โทรศัพท์จะได้ไม่เสีย แต่ปล่อยให้แบตหมด เออคุณว่าอะไรหนาวเย็นมาก เลยครับญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ที่เดนมาร์กก็ติดลบเมื่อวานนี้ แต่วันนี้ดีขึ้นมาหน่อย น้ำเป็นน้ำแข็งเลยค่ะเมื่อวานนี้ ดูแลสุขภาพนะคะ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ไปชาร์จแบตค่ะน้องแทน ไม่เจอพี่นัน นานมาก เลยสาม สามปีมั้งไข่เนี้ยไข่เนี้ย ไข่คะเนี่ย <laughs> งงได้นี่งงได้นี่ ตาจ๋า หัดร้องเพลง ช่างต้อมหรือเปล่าคะ ใช่ไหม เอาตัวอื่นมาหรือเปล่านี่ เออ ต้องขอพักเครื่องครับผมจ้าน้องแทนขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะดูแลค่ะดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง ขอบคุณนะคะไปชาร์จแบตชาร์จแบตค่ะ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ <laughs> เดี๋ยวมาคุยกันเย็นนี้ ไม่เจอสามปีจริงเหรอใครอ่ะ ใครเนาะ คิดถึงอยู่ครับแต่ไม่ต้อง มานะพี่นัน หนาวหนาว <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ตาจ๋า <laughs> หมุนเลย สี่ห้าทุ่มที่ไทยโอเคค่ะโอเคค่ะน้องแทนเจอกันค่ะเจอกันนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ไม่ได้เข้าไปหาเพราะว่าน้องแทนไม่รู้ว่าน้องแทนไลฟ์ตอนไหนเนาะกี่โมงเพราะว่าเวลาเรามันห่างกันตั้งหกชั่วโมงอะ มันห่างกันหกชั่วโมง ถ้าไลฟ์ตอนสองทุ่มสองทุ่มเอ่อสองทุ่มที่นี่พี่ก็ยังไม่เลิกงาน พี่จะเลิกงานบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง เอ่อถึงบ้านก็ประมาณบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงที่นี่ก็บ้านเราก็สามทุ่มแล้วค่ะ <laughs> คิดถึงคิดถึงนะคะไม่รู้ไม่รู้ว่าว่าเป็นใครช่างต้มหรือช่างต้อมไม่รู้แหละ <laughs> หรือใครไม่รู้แหละ <laughs> หนาวหนาวดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะคุณน่านสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ อีกสามสี่นาทีก็ลงแล้วค่ะมาแวะมาคุยกันทักทายคุยกัน ผมหมายถึง คุณนันครับผมอ๋อน้องแทนหมายถึงพี่เหรอเออ ขอบคุณนะใช่ใช่ใช่บางทีมันมันขึ้นไม่ตรงเวลาน้องแทนบางทีก็ขึ้นเร็วบางทีก็ขึ้นช้า สวัสดีค่ะน้องขาล้อ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะสาม สามสี่นาทีก็ลงนะคะ เอ่อถ้าไม่สะดวกไลฟ์ คุณนันก็ทำงานหรือพักผ่อน ก็ได้นะครับขอบคุณค่ะ ตาจ๋ามาเที่ยวไกลจัง ช่างต้อมใช่ไหม ใช่ไหมคะน้อง น้องยุพิน น้องขาเลาะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ช่วยบอกหน่อย ใช่ไหมใช่ไหม ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงสามปีนะยังไม่ถึงสามปีนะถ้าเป็นช่างนะ <laughs> ใครค่ะเลาะ <laughs> เพราะส่วน ส่วนผมงดไลฟ์ตลอดชีวิตครับผมอ้าวทำไมล่ะคะน้องแทน ทำไมล่ะคะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ <laughs> อ่านแล้วน้องขาเลาะยิ้มนี่ใช่ใช่แน่นอนเลย <laughs> เพราะไม่มี คอม โทรศัพท์ร้อนอ๋อ ค่ะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะน้องแทน ไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ก็จะได้พักผ่อนกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณตาจ๋าหัดร้องเพลงนะคะ ขอบคุณน้องแทน ขอบคุณน้องขาเลาะขอบคุณคุณน่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาจอดให้นะคะ ดูแลสุขภาพเออ <laughs> ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ Thank you to everyone. <laughs>